สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันในข้อสอบ สอวนคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะมาลุยกัน สอง ข้อเน้นๆ เกี่ยวกับโจทย์พหุนามที่ประยุกต์เกี่ยวกับจำนวนจริงนะครับหนึ่งในสองข้อนี้นะฮะเจอบ่อยมากในหลายๆสนามนะฮะใครที่พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันเลยครับที่โจทย์ข้อแรกให้ x และ y เป็นจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับสมการนี้นะฮะจงหาค่าที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ของ x absolute x บวก y นะครับก่อนอื่นเลยเรามาดูภาพรวมของโจทย์ข้อนี้ก่อน เราจะเห็นได้ว่าสมการนี้ติดทั้ง x และ y ถูกต้องไหม จะเห็นได้ว่าถ้าเราจะทราบค่า x และ y ใดๆเนี่ยนะครับ เราต้องมีสองสมการถูกต้องไหมข้อนี้มีสองตัวแปรทันไหมครับ ทีนี้โจทย์ข้อนี้การที่เขาให้มาแค่สมการเดียวแสดงว่าสมการนี้ต้องมีลูกเล่นอะไรสักอย่าง อาจจะมีการจัดรูปดึงตัวประกอบร่วมอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันครับ นักเรียนดูหนึ่งบวกกับ หกสิบแปด x ครับ แล้วก็บวกกับ หกสิบหก y เท่ากับ x และ y ก่อนอื่นเลยครูขออนุญาตย้ายข้าง x และ y มาอยู่ด้วยกันก่อนเนาะ มาอยู่ด้วยกันฝั่งนี้ก่อนนะฮะ กลายเป็นหนึ่งบวกกับ หกสิบแปด x ครับ บวกกับ หกสิบหก y แล้วก็ลบด้วย xy เท่ากับศูนย์อ่ะ ตามนี้นะ หลังจากนั้นเออาจจะมีการดึงตัวร่วมอะไรสักอย่าง ในที่นี้ครูจับกรุ๊ปแล้วกันครับ ครูขอ x อ่า ดึงตัวร่วม x ก่อนนะฮะ จะเห็นว่าถ้าครูดึง x ออกมาเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็น หกสิบแปด ครับ ลบด้วยเท่าไหร่ y ป่ะเนี่ยตามนะ แล้วก็บวกกับก้อนนี้ครับ หกสิบหก y บวกกับหนึ่งอ่ะ เท่ากับศูนย์ ถัดมานะ หลังจากนั้นครับ เพื่อที่ครูจะดึงตัวร่วมขั้นถัดไปนะ จะเห็นได้ว่าในเนี้ยมันมี หกสิบแปด ลบ y แล้วตรงนี้ครูอยากได้ หกสิบแปด ลบ y อีกอะ อยากทำให้มันเกิดพจน์ หกสิบแปด ลบ y นักเรียนต้องทราบเทคนิคครับ บวกเข้าและลบออก ดูตามนะ หกสิบแปด ลบ y เพื่อที่จะให้หน้า y มันติดลบครูก็เดี๋ยวแล้วก็ด้านหน้า y ไม่มีสัมประสิทธิ์อยู่เนาะ ดังนั้นครูดึงครับ ลบ หกสิบหก ออกมาจาก y ทันไหม ดึงลบ หกสิบหก มานะ อ่า ดูตามนะครับ ขอใหญ่เพิ่มก่อนนะ ดึงลบ หกสิบหก ออกมาจะได้ลบ y แล้ว ตอนนี้ครับ ผู้ทำอะไรต่อนักเรียนเอาลบ y ไว้ตรงนี้ก็ได้นะฮะ ถัดมาครูอยากได้ หกสิบแปด อยู่ในวงเล็บนี้ด้วย ดังนั้นครูก็เติมเข้าไปเลยครับ หกสิบแปด แต่นักเรียนครับ อยู่ดีๆเราเติมค่านี้เข้ามา เป็นไงครับ ค่าเป็นไง เปลี่ยนไหมฝั่งซ้ายเนี่ย อยู่ในนี้เราเติมค่า หกสิบแปด เข้ามา แต่ หกสิบแปด ในที่นี้ไม่ใช่ หกสิบแปด ที่เราจะไปบวกเข้าฝั่งขวาเลยนะ ใจเย็นๆนะครับ อย่าลืมว่า หกสิบแปด ของเรา มันมีหน้าวงเล็บคูณอยู่ทันไหม เราไม่ได้เติม หกสิบแปด เข้ามานะครับ แต่เราเติม หกสิบแปด ที่คูณกับลบ หกสิบหก เข้ามานะครับ ดังนั้นเราก็เป็นไงครับ บวกเข้าฝั่งนู้นด้วย นั่นก็คือลบ หกสิบหก ที่คูณกับอะไรครับ ที่คูณกับ หกสิบแปด ใส่เข้าไปทันนะ หลังจากนั้นครับ ดึงตัวประกอบร่วมต่อ จะเห็นได้ว่าก้อนนี้ นี่นักเรียนดู ก้อนนี้กับก้อนนี้หน้าตาเหมือนกันแล้วนะ เหมือนกันแล้วนะฮะ งั้นครูดึงเลยครับ เป็น หกสิบแปด ลบ y ครับ ส่วนด้านในฮะมันก็จะเหลือ x ลบด้วยเท่าไหร่ครับหกสิบหกทันไหม x ลบหกสิบหก ตามนะ หลังจากนั้นครับฝั่งขวานักเรียนดูครูก็ย้ายอุ้ยโทษทีครับตรงนี้มันเป็นบวกหนึ่งเนาะ ย้ายไปนักเรียนดู ลบหกสิบหกคูณหกสิบแปดตัวนี้จะได้ลบ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบแปด ครับย้ายหนึ่งมาลบนะก็จะกลายเป็นลบ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ อ่ะจะเห็นได้ว่าข้อนี้นะฮะหน้าตัวเลขของเรามันติดลบดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ครูก็คูณลบหนึ่งเข้าทั้งสมการอีกรอบหนึ่งนะแล้วครูคูณลบเข้าก้อนนี้นะ ส่วนฝั่งขวาก็คูณลบเข้านะครับก็จะกลายเป็น y ลบด้วยหกสิบแปดครับ คูณกับ x ลบหกสิบหก เท่ากับ สี่สี่แปดเก้า ข้อนี้โจทย์ยังใจดีที่ว่าครับ x และ y เป็นจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับ สมการนี้เฮ้ยข้อดีของมันคืออะไรครับจำนวนเต็มเนี่ยคือเวลาแยกตัวประกอบเออมันมันยังพอเห็นตัวเลขทันปะตรงสี่สิบเอ่อ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นี่ครับถ้าครูแยกตัวประกอบออกมานักเรียนจะแยกได้กี่แบบครับนักเรียนดูนะครูก็จะแยกได้หนึ่งคูณสี่สี่แปดเก้าทันปะฝั่งซ้ายนะพหุนามตรงนี้ครับคือตัวเลขสองตัวคูณกันใช่ไหมครูจึงแยกออกมาแค่สองตัวนะครับสองตัวโอเคเนาะอ่ะอย่างแรกเลยคือหนึ่งคูณสี่สี่แปดเก้าครับอย่างที่สองครับคือสี่สี่แปดเก้าคูณกับหนึ่งครับ อ่ะหรืออีกเคสหนึ่งครับถ้าเราไปเช็คดูดีๆนะฮะที่จริงในห้องสอบเราก็ไม่ได้มีเวลาเช็คขนาดนั้นเนาะไม่รู้ว่าสี่สี่แปดเก้าคือแยกตัวประกอบได้อะไรนะครับซึ่งมันคือหกสิบเจ็ด คูณกับหกสิบเจ็ดนะครับแต่เคสนี้ไม่ได้ใช้ครับเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทั้งสามเคสนี้ครับล้วนแต่เท่ากับฝั่งซ้ายถูกต้องไหม ดังนั้นฮะเรามาดูตัวเลขสองตัวที่จะเป็นยังไงฮะคูณกันได้ก้อนนี้ ซึ่ง x กับ y กำหนดให้ตามนี้ถูกต้องไหมนี่เราแยกเป็นก้อนสองก้อนแล้วนะหลังจากนั้นเรามาดูครับเราจะพอหา x กับ y ได้หรือเปล่าเขาบอกว่าเฮ้ย x กับ y ขอ x กับ y ที่เป็นไงมากที่สุด มากที่สุดที่เป็นไปได้นักเรียนดูครับ จากสมการนี้จะเห็นได้ว่าถ้าครูต้องการให้ x กับ y ครูมากที่สุดครูก็แค่ไปสมมุติให้เป็นไง x กับ y เท่ากับจำนวนที่เป็นไงที่สุดมากที่สุด นักเรียนดูถ้าครูกำหนดให้สองก้อนของครูมันเท่ากับหกสิบเจ็ดคูณหกสิบเจ็ดค่า x กับ y ก็จะได้มาค่าหนึ่งที่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถูกไหมแต่กลับกันครับถ้าครูกำหนดให้มันเท่ากับสองก้อนนี้ก้อนใดก้อนหนึ่งก็ได้นะเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน จะเห็นได้ว่าครับถ้าครูกำหนดให้ เอ่อ x ไม่ใช่ y ลบ หกสิบหกของครูนะลบหกสิบแปดเอ้ยไม่ใช่ y ลบหกสิบแปดสิ คูณกับ x ลบหกสิบหกครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งคูณกับสี่ สี่ แปด เก้า อ่ะดูตามนะหนึ่งคูณสี่ สี่ แปด เก้านะฮะแล้วก็หรือไม่ก็นะสี่ สี่ แปด เก้าคูณกับหนึ่งครับผลลัพธ์ที่ได้เราก็จะได้ว่า y มีค่าเท่ากับถูกไหมเอาเคสแรกก่อนนะฮะเคสที่หนึ่งกับเคสที่สอง y ก็จะมีค่าเท่ากับครูจับ y เท่ากับหนึ่งครับ y ลบหกสิบแปดเท่ากับหนึ่งแสดงว่า y มีค่าเท่ากับหกสิบแปดย้ายมาบวก กับหนึ่งทันปะและ x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ สี่ แปด เก้าบวกกับเท่าไหร่ครับหกสิบหกทันไหมอันนี้นักเรียนคิดตามนะหกสิบหก โอเคไหมครับหลังจากนั้นครับเขาถาม x บวก y ที่เป็นไงที่สุดครับ มากที่สุดผมก็จับสองตัวนี้ x บวก y ไปเลย หรือก็คือรวมกันทั้งทั้งหมดนี้ก็ตอบครับเพราะอะไรครับอ้าวแล้วอีกเคสหนึ่งเราครูทำไมครูไม่หยิบมานะฮะ ดูเคสที่ถามที่ครูคิดนะนักเรียนนะมันคือหกสิบเจ็ดคูณกับหกสิบเจ็ดถูกไหมนักเรียนดูฮะถ้าครูจับเท่ากับสองก้อนนี้ จะเห็นได้ว่า เอ่อ y ของครูจะมีค่าเท่ากับดูตามนะ หกสิบแปดครับบวกกับหกสิบเจ็ดทันไหม x ของครูจะมีค่าเท่ากับครับ หกสิบหกครับบวกกับหกสิบเจ็ดซึ่งโอ้โหต่างกันเยอะเลยถูกต้องไหมครับฝั่งขวากับฝั่งซ้ายดูเป็นไงกว่าเป็นไงฝั่งซ้าย เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยทันปะ โอเคนะฮะดังนั้นนักเรียน จะเคสหนึ่งหรือเคสสองจะมีค่าเท่ากันนะถึง x กับ y จะต่างกันก็จริงแต่โจทย์เขาไม่ถามว่า x เท่าไหร่ y เท่าไหร่ถ้าเขาถามเพิ่มเติมว่า x เป็นเท่าไหร่ y เป็นเท่าไหร่เราต้องมีเงื่อนไขเพิ่มเติมว่า x อาจจะมากกว่า y หรือ y อาจจะเป็นไงฮะมากกว่า x โอเคเนาะ ตามนี้ถ้าเขาระบุเพิ่มเติมนะแต่โจทย์ข้อนี้เขาไม่ถามขนาดนั้นเขาถามแค่อะไรครับ absolute x บวก y ดังนั้นครับ ดังนั้น absolute x บวก y ข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับครับ เอ่อก้อนนี้บวกกันทั้งหมดเนาะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ คิดก่อนนะ สี่ สี่หกสองสี่สี่หกสองสี่ ข้อนี้ก็ตอบไป ทันเนาะ จบไปแล้วหนึ่งข้อนะครับ กับการแยกตัวประกอบพหุนามที่ไปประยุกต์ใช้เกี่ยวกับจำนวนจริงนะฮะโอเคไหมข้อนี้จุดสังเกตแตกต่างจากโจทย์ธรรมดาทั่วไปยังไงครับคือเขาใบให้เราว่า เอ่อ x กับ y เป็นจำนวนเต็มถ้า x กับ y ไม่เป็นจำนวนเต็มนะข้อนี้โอ้โหหาไม่ได้เลยนะฮะอ้าวถัดไป อ่ะมาต่อกันในข้อที่สองนะครับเขาบอกว่าให้ a และ b เป็นจำนวนจริงนะฮะที่ไม่เท่ากับศูนย์โดยที่ a เท่ากับก้อนนี้และจงหาค่าที่เป็นไปได้ของก้อนนี้ครับมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับจะเห็นได้ว่าโจทย์ข้อนี้เอาอีกแล้วนะฮะ คือมีสองตัวแปรถูกไหมสองตัวแปรให้มาหนึ่งสมการครับแสดงว่าต้องมีลูกเล่นอะไรสักอย่างเนี่ยไปดูปลายทางของเขาโอ้โหดูวุ่นวายสับสนนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนสิ่งที่เขาให้มาคืออะไรครับคือ a เท่ากับ b นะฮะ คูณกับ a บวกหนึ่งผู้ใส่ไป จัดรูปมานิดหนึ่งเนาะผู้ก็จะได้ว่า a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเอ่อ b กระจายเข้าไปเป็น ba เขียนเป็น ab นะ แล้วก็บวกกับ b นะฮะ อ่ะหลังจากนั้นเราก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับไอ้ก้อนนี้เลยถูกไหมทีนี้ครับมาดูปลายทางนิดหนึ่งจะเห็นได้ว่าโจทย์ข้อนี้เขาโอ้วือหวามากทั้งที่ให้อะไรครับให้มาแค่หนึ่งสมการนั่นแสดงว่าพวกเราจะ เดาโจทย์ก่อนเลยเนี่ยโจทย์ข้อนี้ไม่สามารถหา A และ B ออกมาเป็นตัวตัวได้แน่นอนเพราะว่า เป็นจำนวนเป็นไงฮะเป็นจำนวนจริงด้วยนะโจทย์ไม่ได้บอกว่าเป็นจำนวนเต็มเพราะเป็นถ้าเป็นจำนวนเต็มนะเราอาจจะยังมีโอกาสแยกตัวประกอบแล้วพอเดาตัวเลขที่เอ่อ A กับ B สามารถเป็นไปได้นะเหมือนข้อตะกี้นะครับที่เราแยกตัวประกอบออกมาเรายังพอแยกได้โอเคไหมที่เลขจำนวนเต็มนะแต่ทีนี้เมื่อมันเป็นจำนวนจริงครับ จะเห็นได้ว่าโอ้โหคำตอบมากมายมหาศาลเราไม่สามารถเดาตัวประกอบที่มันจะแยกออกมาได้เลยมันไม่ใช่จำนวนเต็มนะครับดังนั้นฮะข้อนี้ต้องอยู่ที่การจัดรูป ล้วนๆเพราะฉะนั้นครูก็เก็บไว้เอามาดูตรงปลายทางของเราก่อนนะฮะเขาบอกว่า a ส่วนด้วย b ยกกำลังสองเนี่ย ลบด้วย b ส่วนด้วย a กำลังสองลบ ab อ่ะจากตรงนี้เนาะผู้จัดรูปมันก่อนได้ไหม อ่าข้อนี้จะเห็นได้ว่ามีเศษส่วนเนาะสองตัวใช่ไหมผมก็เฮ้ยเป็น a กำลังสามลบด้วย b ยกกำลังสามส่วนด้วยอะไรฮะ ทำฐานให้เท่ากันเนาะ ก็จะกลายเป็น a ยกกำลังสอง b ยกกำลังสองครับแล้วก็ลบ ab เห็นไหมหลังจากนั้นครับเราก็มา นักเรียนครับ คุ้นก้อนนี้ไหมครับคุ้นก้อนนี้ ถูกไหมบางคนบอกคุ้นดิครูผมจำมาแล้วนะฮะแม่นเลย ผมมาสอบทั้งทีจะสอบ สอวนทั้งทีสูตรนี้ต้องจำได้ครับเป็น a กำลังสามลบเออไม่ใช่เป็น a ลบ b ถูกไหมนี่ผลต่างกำลังสามถูกต้องไหมครับเป็น a ลบ b แล้วก็คูณกับ a กำลังสองบวกกับ ab ครับบวกกับ b กำลังสอง อ่ะส่วนด้วยอะไรฮะ ส่วนด้วย a ยกกำลังสอง b ยกกำลังสองแล้วก็ลบ ab ตรงนี้เห็นไหมหลังจากนั้นเรามาดูครับกับสิ่งที่เรามีเนี่ยมันสอดคล้องกันไหมนักเรียน นักเรียนดูนะเรามีก้อนนี้แต่สิ่งที่เขาให้มาเอ๊ะ มี a ลบ b ไหมวะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าย้อนกลับไปดูนะ จะเห็นได้ว่าเราพอมี a ลบ b ทันไหม a ลบ b จะมีค่าเท่ากับอะไร a คูณ b นี่คือสิ่งที่เราทราบแต่ แล้วไอ้ก้อนนี้หาอย่างไร คำถามคือไอ้ก้อนนี้ หามาจากไหนครับ มีไหมอ่ะ ปรากฏว่าอ้าวไม่ไม่มีว่ะครูต้องทำไงล่ะทีนี้นักเรียนครับเดี๋ยว นักเรียนต้องรู้สูตรหนึ่งไอตัวกำผลต่างกำลังสามตัวนี้ยังมีอีกสูตรถูกต้องไหมถ้าเรายังจำได้นะครับเป็นโจทย์ที่เป็นสูตรที่ไม่ค่อยใช้ในห้องเรียนนะฮะ แต่เราจะเจอบ่อยในข้อสอบแข่งขันประมาณนี้นักเรียนดูไอตัว a กำลังสามตรงนี้ จะมีค่าเท่ากับครับ a ลบ b ครับทั้งหมดยกกำลังสาม ทันป่ะแล้วก็บวกกับครับ สาม เอ บี คูณกับ a ลบ b อ่า เคยเจอไหมเอ่ยนะครับเดี๋ยวครูจะโน้ตสูตรตรงนี้ไว้ต้องจำให้ได้นะ a ลบ a กำลังสามลบ b ยกกำลังสามครับจะมีค่าเท่ากับ a ลบ b ครับทั้งหมดยกกำลังสาม แล้วก็บวกกับ สาม เอ บี คูณกับ a ลบ b ฝากไปจำนิดนึงนะฮะตรงนี้ ที่จริงมันพิสูจน์ สูตรตัวนี้พิสูจน์มาจากสูตรกำลังสามสมบูรณ์นั่นแหละนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพิสูจน์ให้ดูนะฮะ โน้ตไว้ก่อน นี่ใส่ไว้นะครับอ้าวมาดูต่อครับถ้าเราจัดเป็นรูปนี้มันมีประโยชน์ยังไงนักเรียนดูนะตัวนี้จะได้เป็น a กำลังสอง b กำลังสองลอกตามมาเนาะแล้วก็ a b อ่ะ หลังจากนั้นครับจะได้ว่าจากเดิมนะเรามี a ลบ b สามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้ครับ a คูณ b ได้ถูกไหมจากสิ่งที่เขาให้มาดังนั้นครับผมก็แทนค่าเข้าไปครับทุกตัวที่เป็น a ลบ b เปลี่ยนเป็น ab ครับ ab ทั้งหมดยกกำลังสามครับบวกกับ สาม a คูณ b ครับแล้วก็คูณกับ ab ทันไหมนักเรียนฮะ ส่วนด้วยด้านล่างครับ a ยกกำลังสองบวกกับเอ้ยไม่ใช่คูณ b กำลังสอง ลบด้วย ab ครับใส่เข้าไป อ้าวแล้วทีนี้ครับนักเรียนดูครับสามารถเป็นไงกันได้ครับก็ด้านหน้า a กำลังสอง b กำลังสอง ฉับฉับตรงนี้ a กำลังสาม b กำลังสามนะ a กำลังสอง b กำลังสองตัดครับเพราะฉะนั้นตัวด้านหน้าครับจะเหลือแค่ ab คู่หนึ่งถูกไหม a กับ b แล้วก็บวกกับครับ a กำลังสอง b กำลังสองถูกตัดไปแล้วตัวนี้เหลือเลขสาม ถูกไหม แล้วก็ลบกับ ab ครับ เป็นไงครับมาถึงบรรทัดนี้ตอบเท่าไหร่ครับตอบสามสวยๆทันไหมข้อนี้ โอเคเนาะจะเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องไปหา a กับ b นะจัดรูปพอ โจทย์หาไม่ได้อยู่แล้วครับถ้าไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมนะฮะข้อนี้อ้าวครูคำถามคือสมมุติผมเป็นเด็กใหม่นะ ไม่รู้สูตรนี้ว่ะครูไม่เคยเจอเลย บางคนอาจจะเคยเจอนะครับหลายๆคนอาจจะเคยเจอถ้าสอบ สอวนหรือสนามพวกนี้ บ่อยแล้วนะครับสูตรตัวนี้เคยเห็นอยู่แล้วแต่บางคนครับน้องใหม่ไม่เคยเห็นแล้วผมจะไปต่อยังไงมาบรรทัดนี้ก่อนแล้วกัน นะ รอบที่แล้ว ครูทิ้งไว้ที่บรรทัดนี้ถูกไหมเดี๋ยวครูลอกมาก่อนนะ เอามาใส่ที่ใหม่นะแวะนิดหนึ่งแวะนิดหนึ่งเสริมให้นะนักเรียนฮะ อ่ะมาดู ก็ ถ้าไม่รู้ก็ต้องลำบากกว่าเขานิดนึงนะข้อนี้ จากที่เรารู้มา a ลบ b คูณกันใช่ไหม a ลบ b จะมีค่าเท่ากับ a คูณ b อันนี้ครูเก็บไว้ก่อนข้างๆนะครับมา ถ้าเราไม่รู้เราก็ต้องลำบากกว่านิดนึงก็ต้องมีจุดสังเกตอยู่นะ จากรูปเนาะ a ลบ b เรามีว่ะสามารถเปลี่ยนเป็น a คูณ b ได้อันนี้เก็บไว้ก่อนถัดมาครับแสดงว่าก้อนนี้ครูต้องจัดให้อยู่รูป a ลบ b ให้ได้นั่นเองครับเป็น a ลบ b อ่ะใส่เข้าไปแล้วก็ a ยกกำลังสองใช่ไหม ก้อนนี้เหรอเฮ้ยเหมือนกำลังสองสมบูรณ์ไหมนักเรียนฮะนึกตาม ถ้าเราจะประยุกต์นะ ถ้าอยากได้กำลังสองสมบูรณ์ที่เป็น a ลบ b นะสูตรว่าไง ก็จะเป็น a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับอะไรครับ a ยกกำลังสองลบ สอง เอ บี แล้วก็บวก b ยกกำลังสองทันปะ แสดงว่าสิ่งที่ครูต้องการเนี่ยคืออะไรครับลบ สอง เอ บี ครับ ลบ สอง เอ บี ถูกไหมตรงนี้เอาแต่มันเป็น เอ บี ว่ะงั้นครูทำไงอะ ทำไงกับก้อนนี้ เรียนดูครูก็บวกเข้าลบออกครับเหมือนเดิมนะฮะ ครูก็ a กำลังสองลบ สอง เอ บี ครับทันไหมแล้วก็อะไรครับ บวกกับ b ยกกำลังสองแต่อย่าลืมนะนักเรียนฮะครูก็อย่าลืมลบอะไรออกด้วยครับ เมื่อกี้เติมอะไรเข้ามา เติมลบ สอง เอ บี นะฮะเดิมมันมี เอ บี อยู่แล้วนะบวก เอ บี มีอยู่แล้ว ครูเติมลบสองเข้ามานะฮะครูก็ต้องทำทำไงเข้าด้วยบวก สอง เอ บี เข้าด้วยนะครับ โอเคไหม นี่ ทันนะ เอา เลื่อนมาใส่ตรงนี้ ข้อปิดไว้อีกทีนะฮะข้อปิดไว้อ่ะส่วนด้วยอะไรครับ เป็นวิธีการจัดรูปเฉยๆนี่แหละกำลังสอง b ยกกำลังสองแล้วก็ลบ เอ บี ครับใส่เข้าไป นะ ถัดมาฮะจะเห็นได้ว่าก้อนนี้นักเรียนครับเป็นอะไรเรียบร้อยแล้ว เป็นอะไรเรียบร้อยแล้ว เป็นกำลังสองสมบูรณ์เรียบร้อยมันก็จะกลายเป็น a ลบ b ครับคูณกับด้านในเนาะเป็น a ลบ b ครับกำลังสองครับทันปะ ด้านในก็จะเป็นตัวนี้เป็นอะไรฮะ เป็นลบ สาม เอ บี ครับ ไอ้บวก สาม เอ บี โทษทีนะฮะ ปรับใส่เข้าไป แล้วก็ส่วนด้วย a กำลังสอง b ยกกำลังสองลบ เอ บี จะเห็นได้ว่าครับเมื่อเราจัดมาถึงบรรทัดนี้ถ้าคูณกระจายเข้าปั๊บปั๊บ มันก็จะวนกลับไปไหนฮะ วนกลับไปสมการนี้ครับเป็น a กำลังสามแล้วก็ สาม เอ บี คูณกับ เอ บี เห็นปะ เราก็ต้องจัดรูปเองนะไม่ใช่ว่าจัดไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่าเราจำสูตรไม่ได้แล้วจะทำไม่ได้เลยเหรอ ทำได้ครับแต่ต้องสังเกตนิดนึงนะฮะ โอเคเนาะแล้วก็มีประสบการณ์มากพอพอสมควรเลยแหละนะครับอ่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามันวนกลับไปที่เดิมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครูไม่ทำอีกรอบนะก็ตอบสามไปเลยนะครับทำได้เหมือนกันเป็นยังไงกันบ้างครับกับสองข้อที่ผ่านมาสองข้อนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆจากโจทย์ พหุนามที่เอามาประยุกต์เกี่ยวกับจำนวนจริงนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียใหม่ๆนะครับทั้งเรื่องการวิเคราะห์โจทย์และการเลือกวิธีทำใครที่ดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังเตรียมสอบสอวนเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจนะครับใครที่สนใจคอร์สเรียนอย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาทางช่องทางเพจ Facebook หรือช่องทางอื่นๆใน ไลน์ ได้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ